พอแดดเริ่มร้อนก็เข้ามาทำงานในร่มครับ สวัสดีครับผมเอสวนผักครับ ไปเอาดินที่ผมเตรียมไว้เพาะเมล็ดครับ ถ้าดินร่วนซุยดีเปอร์เซ็นต์การงอกก็จะดีครับ โดยเมล็ดพืชทุกๆชนิดนั้นจะมีเปอร์เซ็นต์การงอกที่ดี จะมีปัจจัยอยู่สี่อย่างครับก็คือ อุณหภูมิ น้ำ แสงแดดและออกซิเจนครับ ซึ่งปัจจัยทั้งสี่อย่างนี้ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป แต่จะมีปัจจัยอีกหนึ่งอย่างก็คืออุณหภูมิครับที่พืชผักบางชนิดจะชอบอุณหภูมิที่ต่ำหน่อย โดยพืชผักส่วนใหญ่แล้วจะชอบอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาครับ สำหรับ สำหรับน้ำก็จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ชื้นเกินไม่แห้งเกิน สำหรับแสงแดดก็ขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาของต้นพืชของเราครับ เมื่อต้นต้นพืชเริ่มโตก็จะยิ่ง ต้องการแสงแดดมากขึ้นครับตามอายุ ออกซิเจนก็ ถ้าพืช ถ้าดินเราร่วนซุยดี เขาก็จะมีอากาศมีออกซิเจนเยอะครับ ถ้าดินเราแน่นเกิน เมล็ดเขาก็อาจจะเน่าได้ ซึ่งปัจจัยทั้งสี่อย่างนี้ต้องให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมครับ ที่ผมเพาะอยู่นี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงครับพริกกะเหรี่ยง ถ้ามีเมล็ดพันธุ์ถ้ามีเมล็ดพันธุ์เยอะ เราก็สามารถเพาะทั้งเม็ดได้เลยครับ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์เราน้อยเราก็สามารถ ทำอย่างนี้ก็ได้ครับ เอามีดซอยซอยซอยก่อน ผมจะเพาะอีกหน่อยครับยังไม่เต็ม ยังไม่เต็มสวน ก็เลยจะเพาะอีก เสร็จแล้วครับจากนั้นผมก็จะรดน้ำหน่อย แล้วก็จะนำไปตั้งไว้ในที่ร่มหรือว่าที่ที่มีแสงแดดรำไรครับ แต่ว่าผมจะนำไปตั้งไว้ในที่ร่มครับเพราะว่าไม่มี โรงเรือน เพราะว่าช่วงนี้เขาเริ่มจะมีฝนแล้วครับ ซึ่งถ้าเราหลีกเลี่ยงน้ำฝนได้ ก็แปลว่าเราก็สามารถ ควบคุมความชื้น ในดินของเราได้ครับ ถ้ามีน้ำฝน ตกต่อเนื่อง น้ำ น้ำเขาก็จะไปไล่ ไล่อากาศออก ไล่อากาศหรือว่าออกซิเจนนั่นแหละครับในดินของเรา ทีนี้ เมล็ดพืชหรือว่า ต้นอ่อนของเรางอกมา เขาก็ต้องการอากาศหายใจครับ เมื่อความชื้นนานเกิน ถ้าฝนตกชุกต่อเนื่องอย่างนี้ เขาก็จะทำให้ ต้นกล้าของเรา หรือว่าเมล็ดของเราตายได้ครับ รดน้ำเป็นประจำทุกวันรักษาความชื้นให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมที่ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นครับ เมื่อต้นกล้าของเราเริ่มงอกหรือว่าอายุได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเราก็สามารถนำไปตั้งที่ที่มีแสงแดดรำไรได้ครับ ให้เขาได้รับแสงแดดบ้าง แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงน้ำฝนเช่นเดิมครับ เมื่ออายุต้นกล้าของเราได้ประมาณ สามสิบ วัน เราก็สามารถนำไปตั้งที่ที่มีแสงแดดเต็มวันได้แล้วครับ ตั้งไว้ประมาณ สิบห้า วัน เมื่ออายุได้ สี่สิบห้า วันก็พอดี ตั้งไว้ให้ต้นกล้าพริกของเราได้รับแสงแดดจัดประมาณ สิบห้า วันครับ ก่อนนำลงปลูก ต้นกล้าของเราก็จะแข็งแรงดีครับ รวมแล้วก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้า วันครับ สามารถนำลงแปลงปลูกได้สำหรับคลิปนี้ผมเอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ